สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายหม่อม featuring Gor Or For ฮะโอเค ช่องที่สุ่ม skin RoV เร็วที่สุดและเดือดที่สุดในประเทศไทยครับผม ทุกคน หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่เลิกทำช่องแล้วเหรอไม่ใช่ฮะช่องผมจริงๆอ่ะคือลงคลิปไม่ได้ประมาณอีกสัก 3-4 วันนะไม่รู้โดนแบน ข้อหาอะไรฮะแต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ขอบคุณน้องหม่อมนะคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าน้องหม่อมกับผมเนี่ยจริงๆมีความสัมพันธ์กันมานานแล้วความสัมพันธ์วะก็คือรู้จักกันมานานแล้วครับแต่ว่าเราไม่รู้จักว่าเอ้ยนี่คือนายหม่อมฮะเพราะว่าตั้งแต่สมัยครั้งกระนู้นเลยฮะตั้งแต่ผมแบบเรียนมหาลัยปี1ปี2นะผมก็เล่น .A1 ฮะแล้วผมก็มีน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันอยู่เชียงใหม่ฮะซึ่งก็ตีดอทกันนี่แหละมันก็ไปเล่นร้านเกมครับสรุปร้านเกมที่น้องผมเล่นเนี่ยก็คือร้านเกมเดียวกับที่นายหม่อมเขาเล่นนะก็ดึงมาเป็นตี้ .A อะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่โหเป็น10ปีทุกคนแล้วก็ ปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งรู้ว่าอ๋อไอหม่อมที่เล่น .A กับเราก็คือนายหม่อมที่ภาค ROV นั่นเองนะก็เลยแบบคราวนี้แบบพอช่องแบบมาลงคลิปไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่ละเอียดนะครับก็เลยแบบทักไปขอความช่วยเหลือว่าน้องหม่อมพี่ขอเอาคลิปมาลงที่น้องหม่อมได้ไหมเพราะว่าอย่างน้อยแบบคนดูก็จะได้รู้ว่าเล่นยังไงแบบละเอียดนะครับคือจริงๆผมก็เคยทำไว้แล้วแหละแต่ว่า มันแบบบางทีมันอาจจะยังไม่ละเอียดครับสิ่งที่ผมอยากทำวันนี้คือ เล่นยังไงให้มันแบบ1 skin น่ะเอา1 skin น่ะ เล่นยังไงแบบจับมือเล่นนะครับแล้วก็จะเล่นสุดแบบสุดสุด50กล่องให้ดูด้วยนะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะก็ติดตามรับชมกันได้เลยครับก็มีกิจกรรมนี้ด้วยนะครับเลือกรับ skin นะ199นี่ผมโดนแน่นอนเพราะว่าไอ้ skin set เนี้ย199ก็อยู่ใน range ที่ซื้อได้ครับแล้วผมซื้อถามว่าทำไมต้องซื้อก็ไปเปิด Mystery Box ครับนี่เป็น ID ใหม่ที่ผมได้มาไว้ใช้สำหรับรีวิวกิจกรรมนะตึงเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ อ่ะรูดไปก่อนครับ199ผมก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครติดตามผมนะก็จะรู้ว่าผมซื้อตราอัญเชิญเนี่ยผมจะยังไม่แกะครับผมจะเก็บไว้นะครับจนกว่ามันจะเป็นตราสุดท้ายที่จะได้ skin นะถึงจะแกะนะครับ โอเคตอนนี้คูปองมีอยู่ 1,700 นะครับวิธีการเติมเกมกับร้าน Gor Or Forง่ายยิ่งกว่าดีดนิ้วครับผม ก็กดตรงนี้ครับเลือก Open ID นะครับแล้วคุณก็ Copy เลขตรงนี้ตอนแรกทักเพจมาก่อนนะครับโอนเงินแล้วก็ Copy เลขตรงนี้ส่งมาให้ผมนะครับ ง่ายๆเลยแค่นี้เลยนะครับขออนุญาตไปเติมแป๊บครับผมหลังจากเติมครับคูปองก็เด้งเข้ามาเรียบร้อยง่ายๆชิวๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเล่นว่าไอกิจกรรมโอกาสที่2นะครับเล่นยังไงแบบ1
Tonight.
skin แบบจับมือเล่นนะครับอันดับแรกทุกคนให้ทุกคนมันจะซื้อเต็มที่ได้50กล่องซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะรูดให้ดูเลย50กล่องไม่แคร์อยู่แล้วครับผมนะโอเคเพราะว่าต้องเจ็บให้ดูให้มันรู้กันไปนะครับแล้วก็มาดูตรงกิจกรรมครับมันจะมีกล่องนะเนี่ยมันจะเป็นเอาเพชรต่างๆมาวน skin ครับแล้วก็การเปิดกล่องเนี่ยทุกๆ40กล่องนะครับจะได้ Extreme 1ตัวนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเล่นนะครับตัดสินใจว่าเริ่มเล่นยังไงเนี่ยคือก็คำนวณให้ได้ว่าฉันเปิด40กล่องได้ถึงค่อยเล่นนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงงบไม่ไหวหรือว่า กล่องมันแลกไม่พอก็หยุดเท่านั้นนะครับ จะเป็นจุดที่คุ้มทุนนะ ถ้าจะไปต่อก็จะเจ็บนะแต่วันนี้ผมจะไปสุดแน่นอนนะครับ โอเค วิธีการเล่นแบบเอาแค่1 Extreme นะง่ายๆเลย ซื้อแบบสัก5กล่องครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ สมมุติเราเปิด5กล่องใช่ไหมครับ แล้วเปิดไปเลยครับผม ดวงดีครับ ได้ Legend 2 Heroic 3นะครับ ทำไมดวงดีตลอดเลยก็ไม่รู้นะครับผม หลัง step ต่อไปครับ เราก็จะมาแกะตา Legend ให้เอาเพชรนะครับ ให้เอาเพชรดูดีๆนะครับ ก็แกะไปครับผมจะเอาเพชรได้แล้วถูกไหมครับ เมื่อกี้เราเปิดไปแล้ว5กล่องครับ ให้เรามาทำการแลกครับผม ทุกอย่างแลกเป็นกล่องทั้งหมดนะครับ โอเค Legend ได้10กล่องครับ ซื้อ5ได้มา10แล้วนะ โอเค อันนี้ได้มาอีก1นะครับ สรุปว่าตอนนี้ผมมีกล่องอีก11กล่องครับ ให้คุณจำไว้ว่าคุณเปิดไปแล้ว5ครับผม คุณก็เปิดต่อครับผม ผมแนะนำอย่างนี้ เปิดให้มันลงแบบ10 50 15จะได้ไม่งงครับผม เพราะผมแก่แล้วนะ โอเค ผมเปิดไปแล้วอีก10นะครับ เป็น15กล่องนะ Heroic ล้วนครับ ไม่เป็นไร หลังจากนั้นคุณก็แกะเพชรเหมือนเดิมครับผม แกะเพชรนะครับ อย่าลืมนะ หลังจากนั้นครับ ให้คุณเอาเพชรทั้งหมดมาแลกกล่องเหมือนเดิมครับผม ในที่นี้จะแลกได้5กล่องนะไปเดี๋ยวตัดไปเลยเมื่อกี้ผมเปิดไป15ใช่ไหมครับ ผมเปิดอีกสัก5ครับผม เพราะว่าจะได้ลง20นะครับ20กล่อง ได้อะไรบ้าง ได้ Legend ก็ปล่อยเข้าไปครับ เอาละ Heroic 4นะ Legend 1นะ เหมือนเดิมครับ วนเหมือนเดิมนะ มาหลังจากนั้นครับ เราก็มาแลกนะครับ ถ้าแลกตรงนี้ปุ๊บ เป็น30กล่องแล้วนะ โอเค แล้วก็เราแลกนี้ไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเปิดไป25นะครับ ถ้าเปิดต่อก็เป็น30ถูกไหมทุกคน ไป เปิด30ครับ บอกเข้าไป Legend อีก2ทุกคน step ต่อไปให้เราแกะ Legend เหมือนเดิมครับผม โอ้ถือว่านี้คือดวงแบบดวงดีดีเลยนะครับ ดีแบบดีเกินนะ โอเค ดีเกินคาดนะครับ นี่แต่ผมอะเหลืออยู่นะ แต่ไม่เป็นไร10กล่องนี้จะได้ Extreme ชัวร์ๆ1ตัวนะครับ อันนี้คือการวน1รอบนะ ค่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบ40กล่องครับผม เอ้า อะไรวะเนี่ย Ultimate มา งง เฮ้ย ผมว่าผมก็เปิดครบแล้วนะ ผมต้องบวกเลขตรงไหนผิดหรือเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เดี๋ยวผมไปบวกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร ถ้าได้ Ultimate ดวงดีแบบนี้นะครับ ไม่มีทางแกะ Ultimate แน่นอน แลกเป็นเหลืองครับผม เหลืองนะ โอ้โห เลอะเทอะแล้ว เลอะเทอะแล้วครับ ได้ส้มอีกครับผม โอ้โห แล้วได้ Heroic ฉ่ำๆอีกนะครับ ขออนุญาตแกะ Heroic แลกไปเยอะๆนะครับโอเคสมมุติว่าเราได้ตราแบบนี้นะครับ ให้เรา มาแลกนะ ผมเข้าใจว่ามันควรจะต้อง ถึงแล้วนะ แปลกๆเว้ย ไม่รู้แหละเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าทุกๆ40กล่องอ่ะจะมีกล่อง Extreme แบบนี้1อันนะครับแล้วก็คุณก็เปิด Extreme รับไปเลยครับผม
この場所に
นี่ผมได้เป็นอารัมนะ
神が降り。
ID นี้ยังเหลือ Extreme เยอะมากๆครับผมได้ Extreme ในราคา5กล่องคือ250นะ แต่ว่าบางทีอันนี้ผมดวงดีเวอร์อันนี้พูดจริงๆนะครับคือถ้าดวงเกลือที่สุดอะผมขึ้นให้เลยว่าแบบเกลือเกลือแบบ heroic คุณเจอแต่ heroic คุณต้องเสียกี่คูปองนะเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะครับอันนี้คือดวงดีแบบดีเวอร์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 นะครับโอเค ไปทุกคนก็เหมือนที่ผมบอกครับ ผมจะจัดแบ
The queen has attained.
บสุดนะครับ อันนี้เมื่อกี้เล่นรอบเดียวให้ดูแล้วนะคราวนี้เล่นแบบสุด45อันนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่แหละ ไป ลุยครับผม 2,500 คูปองนะ โยนไปนะครับ วิธีการเล่นของผมเอาแบบว่าเล่นง่ายๆไม่งงนะครับผมเปิดไปเลย40กล่อง คือยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณก็ต้องให้ Extreme ผมมา1ตัวนะเป็นอย่างน้อยครับ ตึงตึงตึงครับผม เรียบร้อยครับได้ Legend อีก4 heroic อีกบึ้มๆนะครับ Extreme อีก1นะตัวที่2แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนผมยังมี <laughs> อะไรอีกเยอะแยะมากมายมีกล่องอีก14นะครับ แล้วก็ บังเอิญเมื่อกี้ดวงดีครับผมได้อีก25นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อน พอ40รอบที่3เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคผมมี39ครับผมขอไปแลกมาอีกสัก1กล่องนะ ขอเอาตัวนี้มาแลกนะครับผม คือ Legend สำหรับผมแบบเฉยๆมากๆมากๆเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องครบครับผม แลกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดแบบ40กล่องครับรอบที่3นะ อันเนี้ยเป็น Extreme ตัวที่3ของผมแล้วนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะ ไปลุยครับ Extreme ตัวที่3แตกไป แตกก่อนก็ดีครับจริงๆเปิดทีละ10ก็ได้นะแต่ว่า ผมได้ heroic เบิ่มๆครับแล้วก็ Legend อีก3นะครับแล้วก็ Extreme ตัวที่3มาแล้วนะคราวนี้มันก็จะมีจุดที่คิดว่าเอ้ยเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับให้ดูตรงนี้ครับ ดูว่าผมอ่ะ ยังเหลือกล่องอีก4กล่องนะครับทดไว้ในใจก่อน4กล่อง แล้วผมยังแลกไอตัว heroic นะครับได้อีก6กล่องครับรวมเป็นเท่าไหร่4กล่องบวก6กล่องเป็น10นะครับ10ปุ๊บLegend เนี่ย ผมยังได้อีกแค่15ครับผม10บวก15เป็น25ไม่พอที่จะไปต่อรอบต่อไปนะครับแล้วผมก็ซื้อไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นนะครับหยุด นะครับฟังไม่ผิดหยุดแค่นี้นะครับผมไม่ต้องไปต่อเพราะว่ามันไม่ครบรอบนะครับโอเคไหม วิธีการเล่นเนี่ยแค่นี้เลยนะครับแต่จริงๆเมื่อกี้ผมไม่ถ้าอยากประหยัดคูปองผมไม่จำเป็นต้องรูด50เมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่ว่า อยากรู้ไงว่ามันได้กี่รอบครับเนี่ยก็คือได้3รอบกว่าๆนี่คือติดดวงดีด้วยนะครับจริงๆผมอาจจะประหยัดได้อีกเยอะเหมือนกันนะครับนึกออกไหมแต่ว่าไม่เป็นไรก็ เปิดไปช่ำๆนะครับ ขอสรุปอย่างนี้ ว่าคราวนี้ผมจะไม่เอาไอตัวอะไรออกมาแลกแล้วนะครับเพราะว่ามันหมดรอบแล้วผมซื้ออะไรไม่ได้ครับผมได้ตัว เปิดแค่1อันพอนะครับ Heroic นะ75กล่องนะครับ ถามว่า Heroic ได้อะไรครับได้คัมภีร์เขียว5อันซึ่งผมไม่รู้ว่าคัมภีร์เขียวเนี่ยจะโดนทอดทิ้งหรือเปล่าครับ5คูณ75เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่350 375อันนะคัมภีร์เขียว375อันคูณ6ไปดิเกินป่ะ โหแบบคัมภีร์เขียวเยอะมากคือแบบvalue มันเยอะมากครับแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นครับผมยังได้กล่องไอตัว Legend ครับ นี่ได้อีก30คัมภีร์อีก180ครับเดี๋ยวขึ้นให้ว่าคัมภีร์ทั้งหมดที่ผมได้จากกิจกรรมนี้เท่าไหร่นะครับแล้วคุณอย่าลืม Extreme ได้อีก3ตัวนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูนะครับว่า3ตัวนั้นคืออะไรบ้างกล่อง Extreme ครับเหมือนเดิมครับคือเปิดแล้ว โอ้ยังไม่พอผมยังเหลือกล่องตรงนี้อีกนะครับเดี๋ยว ไม่น่าจะไปวนอะไรแล้วนะอาจจะเอา Heroic ไปวนนะครับ เพราะว่า5คัมภีร์กับไอตัวมันน้อยไปนะครับเดี๋ยวนะค่อยๆนะใช้เนี่ยเปิดที่1กล่องนะครับไม่งั้นเดี๋ยวได้เพชรแดงนะครับไปลุย
お初にお目にかかる。よろしく頼む。
นี่ โอ้โหเป็นไงไอรินะครับผม Go Edition อะไรก็ว่าไปนะครับ ไป Hero Extreme ตัวที่3นะครับ
Hear my prayer.
โอ้โห นี่ก็ได้มารอบที่ 1,800,000นะครับสำหรับชีวิตนะ Extreme นะครับ อ่ะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอีกไปให้สุดไปให้สุดนะครับ อีก4กล่องครับยังอุตส่าห์ได้ Legend มาอีกอ่ะ สรุป คิดผิดคิดใหม่นะครับ Legend เนี่ยสรุปว่า ได้แบบฉ่ำเกินนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ว่าได้กี่คูปองอะไรอย่างนี้แต่คิดว่า ไม่น่าจะเอาไปวนต่อแล้วเพราะว่าการที่มันจะคุ้มเนี่ยมันคือผมอาจจะเอา Heroic ไปวนอ่ะเดี๋ยววน Heroic ให้ครบนะครับเพราะว่า Heroic อ่ะมันเขาเรียกว่าแบบมัน under value แบบ มันยังได้อีกนะครับเดี๋ยวผมขอแลกมาอีก เดี๋ยวแลกตรงนี้นะครับ แต่กล่อง Legend เนี่ยผมคิดว่าผมไม่เอามาแลกแล้วครับเพราะว่า เก็บไว้เป็นคัมภีร์ดีกว่าครับผม มันได้อีกแค่15ไงมันไม่ครบรอบนะครับโอเค ประมาณนี้แต่ถ้าได้ ultimate เดี๋ยวเผลอๆนะครับ ตัวที่4ไปต่อได้นะครับไปลุย ultimate มาไหม ชึกเข้าไป legend สักอันก็รู้เรื่องครับผมโอเคเมื่อกี้เอาเกลือไปแลกเกลือนะครับสรุปว่าขาดทุนไปนิดหน่อยนะครับ สรุปจากการเปิดนะครับ ตรา heroic ผมได้70นะครับ legend ผมได้อีก8นะเมื่อกี้ที่แกะให้เดี๋ยวขึ้นสรุปให้คือคัมภีร์เขียวผมจะเพิ่มแบบบานนะครับสำหรับ ID นี้ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า GM เขาจะเหลี่ยมเอาคัมภีร์เขียวไปทำอะไรหรือเปล่าแต่ว่า
On the crow.
ผมยังมีวิธีเวลาตัดสินใจจนถึงสิ้นเดือนนะครับอาจจะมาคัมภีร์คู่หูนี่อาจจะ มาเก็บ skin พวกนี้เก็บไว้รอก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะ โอเค หมดครับสำหรับกิจกรรม โอกาสที่2นะที่ช่อง Gor Or For บอกมานะครับซึ่งมันคุ้มมากจริงๆนะครับสำหรับ ID ที่แบบอยากได้เนี่ยก็มีให้เล่นมีให้เห็นแล้วครับว่า S Stream 1ตัวเนี่ยเล่นยังไงค่อยๆเล่นค่อยๆซื้อทีละ5กล่องอะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อกี้ผมก็เล่นแบบโคตรคุ้มให้ดูแล้วนะต่อไปครับใครที่อยากสุดนะก็เปิดให้ได้รอบละ40ครับแล้วก็จบแค่นั้นนะครับแต่นี้ผมเล่นสุดเพราะว่าผมอยากรีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็คัมภีร์ผมคิดว่าอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตสำหรับผมนะครับโอเควันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องNYMhomนะฮะช่วงนี้ ถ้า feedback ดีเดี๋ยวผมก็จะส่งคลิปให้เขาลงอีกครับแต่ว่าถ้า feedback น้อยก็ ผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายยูฮู